แสนสองแสนสาม
มีเชฟผมเหลืออยู่เจ็ดแปดหมื่น เยอะเลย
นั่นแหละเราประมูลใช่ไหม
ครับ มีเงินเนี่ยไปซื้อเอาเลยซื้อสดมา
เออ
เปลี่ยนลูกหมากบนตัวเดียวอืมเจ้าของรถไม่ค่อยมีตังค์เลยซ่อมประหยัดหน่อย แม่งเสียบนตัวหนึ่งอ่ะกินยางเลยเห็นเห็นอยู่
นะพูดมาตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ไง
มันเสียเยอะ
พอจะใช้แล้วก็มาเปลี่ยนเออเคยพูดว่าต้องเปลี่ยนลูกหมากอีกตัวนึงพูดไว้
เราก็ลืมดูเพราะตัวอื่นยังดีอยู่นะใช้นาน
ใช่
แต่ซ่อมดีอ่ะต้องดู แต่ต้องเช็คมันเรื่อยๆเพราะรถเก่ารถใช้งานเนาะ
ใช่
ถ้าไม่เช็คเลยยาก
เออถอดผมก็นั่นแหละผมก็ถอดขั้วแบตออกอะถอดเฉยๆ <laughs> ต่อเลยเนี่ยไม่ได้ได้ใช้ เวลาไปขายของก็เอามอเตอร์ไซค์ไป <laughs> ขี้เกียจเติมน้ำมันน้ำมันแพง โอ้ยของแพงทุกอย่างเก็ตอะไรเต็มหมด
ต้องทำใจทุกวันไม่ได้ เปิดกล้องเนอะอย่าพูดคำหยาบ
เนี่ยแต่นักเรียนดูในวิชาทั้งนั้นเลยนะ
ลงยูทูบเลย
ทฤษฎีไม่ได้เรื่อง หลักการสอนได้
ต้องเอาทั้งหมดทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติ
ใช่
จริงงานพวกนี้งานง่ายๆนะแต่ มันไม่รู้จะสอนยังไง
เรื่องบางเรื่องไอเส้นผมบังภูเขาแล้วนิดเดียวนะแต่ ยากครับ
ไอ้คันเมื่อกี้ถ้าตั้งศูนย์ดีๆไม่กินยางเพราะศูนย์ล้อผิดตั้งเยอะ ล้อเยอะมันเยอะ ผมซ่อมวีโก้แกหมดไปตั้งหลายตังค์ เกือบสองหมื่นนานนะ รถเขาเข้าศูนย์อ่ะเขาไม่กลัวอยู่แล้วค่าแรง เข้าศูนย์ค่าแรงแพงกว่าช่างข้างนอกเนาะ ตัวละเก้า หกยี่สิบสอง ปีนี้จะทำแค่อย่างเงี้ย มาอย่างอื่นจะไม่ทำเลย ตัดเครื่องพยายามตัดออกให้หมด
อืม
เมื่อเช้าลืมคุยเจ้าของรถด้วยใช้อุด อี จี อาร์ เขาบอกโอ้ อุดอุดแม็กรุ่นใหม่ๆถ้าไปอุดผิดจะซวยเลยนั่นน่ะ
อืม
เครื่องพัง ถอดมาล้างๆเลยจบแล้วอุดทำไมวะไม่เข้าใจเขา เออจ่ายเงินค่าแรงช่างเขาล้างไว้ได้ซ่อมเองที่ไหน
<laughs>
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอออันนี้เสียเห็นว่าเออช่างเปลี่ยนนิดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าต้องมานั่งซ่อมเองนะ เอาเอาเชือกนี้ผมที่เชือกนี้ครับนั่นแหละ วานเลย เดี๋ยวแบ่งค่าแรงให้
<laughs>
มัด อย่าเล่นวิชามาร ไม่ค่อยมีใครทำนี่มีผมคนเดียวเลย ว่าบอ
สบายใจพอเช็คแล้ว แต่ถ้าไม่ได้เช็ครถก่อนขับนะผมกังวลอยู่นะครับไม่มีความสุขอ่ะ
โอ้ ต้องทำอย่างนั้นแหละ
ผมเคยเคยแล้วนะแบบขับแล้วแบบไม่ได้เช็คอ่ะ กังวลอยู่นะเหยียบก็ไม่กล้าเหยียบ <laughs> ขับแบบไม่มีความสุขอ่ะ
มี มีเสียงแก๊สหน่อยกลัวแล้วใช่ไหม
ใช่แบบ
ทั้งที่ไม่ได้มีอะไรดินเข้าเฉยที
นั่นแหละ พอเช็คแล้วมันสบายใจมันขับแบบเออมีความสุขฟังเพลงเลย <laughs> พอไม่ได้เช็คนี่โหกังวลอยู่แล้วแหละครับ
ลองทำงานไหมทำอยู่นะ อย่าเล่นวิชามาร เล็งมันแม่นเลยนะแม่นแล้วก็ตีสักสามครั้งพอ หนึ่ง สองหัวสองเอง ไม่ถึงสาม ต้องมัดเชือกไว้หน่อยนะกันในนี้มันจะเป็นมาไว้
อ๋อ
ขาด
ตอนไหนไอตอนไหนที่ต้องเปลี่ยนไอ
นี่ในมือผมอะ
อ๋อ
ยางมันขาดภาพ มันเสียตามอายุมันบอกมันก็บอกยากอีก ถอดไงมันแต่ก่อนก็ถอดยากเพราะถอดบ่อยๆมันก็ง่าย เออยางขาดใช่ไหม
อ๋อ
มองเห็นไหมกล้องกล้องเห็นไหม
อืมเห็นเห็นเห็น
เห็นไหม ชัดนะ เออ เปลี่ยนทิ้งวะ
อืม
เอ้ยวันนั้นผมไม่ได้เปลี่ยนหรือเปล่าวะ บอกว่าลืมเปลี่ยนตัวหนึ่งรักไก่หรือเปล่าตัว จริงผมน่าจะเปลี่ยนหมดทำไมตัวนี้ไม่ โชคก็แน่นเนี่ยโชคก็ขันอยู่เงี้ยเสียยากมีทางอ่ะ
อืม
ดูเนี่ย จริงนิสสันรถดีมากนะแต่คนไทยไม่นิยม เนี่ยตั้งศูนย์ตัวนี้นะสุดยอดเลย
อืม
เอาจริงถ้าตั้งดีๆเนี่ยขับแม่งสวรรค์เลยโอ้ขับสนุกมากเลยศูนย์ร้อยแต่ต้องตั้งสองรอบ
อืม อืม
ตั้งไม่ค่อยตั้งเลยแล้วไปอัดออก ต้องอัดไฮดรอลิกออก แต่ไปเอาลูกหมากตัวหนึ่ง ให้เห็นรถนะ
นั่นเลยนั่นเลยเดี๋ยวผมไปตัดตังค์ก่อน
ยังไม่ต้องกดหรอก